ออกมา โอ้โหหาลมเบ่งไม่ทัน
เห็นเด็กน้อยไหม
นี่ไงลูกฉันออกมาแล้ว
อ้าวชิบหายเบ่งยังไงลูกกระเด็นก่อนลงหมดเบ่งมันเนี่ย
เขาอยู่ในป่าคนเดียวเลยเขาเบ่งเอง
สงสัยกูเป็นลมตดมั้งเนี่ย แม่เดี๋ยวนายออกมาเด้อใส่ชุดเพชรสีม่วง
นั่นน่ะ
ลูกแม่ พี่กาพี่ ทำไมตอนนี้พี่ถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ พี่ไม่ห่วงฉันกับลูกบ้างเลยหรือยังไง
ก้องเพชรก้องภพ
พอลูกออกมาเป็นผู้ชาย จะให้อยู่ที่นี่ต่อไป โตขึ้นมาก็จะต้องเป็นเสือเป็นโจรเหมือนพ่อของมัน
ลิเกก้องเพชรสกุลก้องภพสกุลเพชรครับ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
วันนี้ 3 เมษายน 68ครับที่งานยาโมโคราชประเทศครับ
ถึงไม่มีพ่อ
มีลิเกทุกคนนะครับวันนี้ก้องภพสกุลเพชรครับ
แต่เจ้าก็ยังมีแม่ อยากให้กับเจ้าเองนะลูก
พาลูกหนีออกจากซ่องโจร เสียงประมือดังๆต้อนรับ